Good morning เพื่อนๆตื่นหรือยังเนาะคิดว่า Vivi เพิ่งตื่นขนาดทางตอนนี้ทาง ตื่นขึ้นมามืด ทางยุโรปนี้ทางโซนยุโรปเขาจะ เวลาจะย้อนหลังไป1 ชั่วโมงมันข้างนอกมืดนะคะคิดว่าบ้านเราคงจะเที่ยงหรือจะบ่ายบ้านเราตอนนี้ ใกล้จะเที่ยงวันแล้วเนาะเที่ยงวันหรือบ่ายโมงนั่นแหละบ้านเราประเทศไทยนะคะวันนี้วันหยุด วันนี้วันครอบครัวนะคะทุกคนก็ เนาะเหลืออีก1 วันใช่ไหมวันพรุ่งนี้วันจันทร์ ถ้าไม่นับวันอังคารเนาะพรุ่งนี้นับเหลือวันเดียว นะคะก็ส่ง ใจเกินร้อยล้านดวงใจให้ ลุงป้าชนะ พ้นภัยทุกสิ่งอย่างนะคะเพราะว่า 3-4 ปีแล้วก็ไม่รู้เรา คิดว่าตอนนี้ถนนทุกสายเนาะก็มุ่งตรงไปที่ หน้าศาลกันใช่ไหมคะวันนี้เนาะ ต้อง เดินทางกันไปหน้าศาลนะคะส่งกำลังใจ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านนะคะ เนาะ เรา คิดว่าศาลก็คงเมตตาเรานั่นแหละ เพราะว่าเรา ความจริงก็คือความจริงเรา ท่านคงเมตตา วันนี้วัน อาทิตย์ ทางยุโรปย้อนเวลา คืนหลัง1 ชั่วโมงมันเลยมืด มืดพี่แม่ก็นั่งอยู่ใน ดื่มกาแฟนั่งดื่มน้ำชาอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็วันนี้วันหยุด วัน ทุกคนจะเงียบสงบหมดวันนี้วันครอบครัวนะคะเรา ครอบครัวเดี๋ยว บ่ายๆประมาณ 2-3 โมงเช้าก็จะ ทุกวันค่ะ เนาะหน้าที่ของพ่อแม่หน้าที่ของลูกทุกวัน ทุกวันหยุด ทาง อันนี้ฝรั่งเขาจะเรียกว่าเป็นวันครอบครัววันบ้านเราถ้าวันหยุดก็เป็นวันครอบครัวเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่นี่ทุกวันอาทิตย์ต้อง phone in ต้อง phone ไปหาลูก ขนาดโตแล้วนะนี่ขนาดเป็นหมอแล้ว <laughs> ก็ยังเรา เลี้ยงลูกทางไลน์เลี้ยงลูกทางโทรศัพท์เนาะ แล้วก็ ทุกวัน อาทิตย์ ก็จะ ทำหน้าที่เป็นแม่พ่อแม่ ที่ดีก็โทร แต่ไลน์เลี้ยงกันทุกวันนั่นแหละค่ะ หน้าที่ของ ลูกและหน้าที่ของพ่อแม่นะคะ หน้าที่เราทำหน้าที่ถ้าเราเป็นลูกเราก็ดูแลพ่อแม่ พ่อแม่ก็ต้องดูแล ลูกนะคะ ก็ทำหน้าที่ของใครของมันไปนะคะ แต่ เรา เพราะว่าพระในบ้านก็คือคุณพ่อคุณแม่พระรัตนตรัย ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่ง เราขนบธรรมเนียมเราได้นับถือ มาแต่โบราณนะคะ วิธีใช้หนี้ให้พ่อแม่ก็คือดูแลท่าน นี่บุญคุณนี่ <laughs> นี่ทางใจเลือดเนื้อเชื้อไข ดูแลท่านถามทักทาย แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วล่ะค่ะ หน้าที่ เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน ท่องไปนะคะ สมัยก่อนเนาะ ทุกวันนี้มัน เทคโนโลยีมัน แข่งขันกันสูง เลี้ยงกันทางเทคโนโลยีเลี้ยงลูกทางโทรศัพท์เลี้ยงลูกทางไลน์โอ้ย สมัยก่อน ลูกเป็น10คนลูก6คนครอบครัวมี6คนน้องคนหนึ่งเสียไปเหลือ5คน สมัยก่อน เลี้ยงแบบธรรมชาติเราก็ยังโตได้เนาะ แปลกเนาะนะคะ สมัยก่อนนะ ยังจำไม่เคยลืมเลือนยังเตือนตัวเองเอาไว้ สมัยก่อนนะแม่ ตื่นขึ้นมาล่ะจะไป โรงเรียนมีลูก6คนเนาะ บางที กินไม่พร้อมกันบางทีมีปลาทู อันนี้เรื่องจริง มีปลาทูหน้างอคอสั้นมีปลาทูตัวหนึ่ง แล้ว Vivi เป็นลูกคนกลางมีพี่สาวอีก2คนแล้วก็มีน้องอีกเป็น6คน แต่น้องชายคนหนึ่งสิ เวลาแม่วางปลาทูลงเราก็จะมองหน้ากัน พูดแล้วคิดถึงแม่ตอนนี้วันนี้จะทำขนมจีนก่อนให้แม่ก่อน ตอนนี้เวลากินอะไรก็นึกถึงแต่แม่แต่แม่ก็คุ้มครองเราอยู่บนสวรรค์นั่นแหละ เราทำดีเราก็มีบุญหนุนนำนะคะ พอแม่วางปลาทูลงเนาะลูก5คนก็มองหน้ากัน แต่เลี้ยงเป็ดก็จะเอาไข่ มาเสริม ปลาทูตัวเดียวมองหน้ากันแล้ว อย่างน้องเขา เอาหางก็จะถามก็มองหน้ากันว่า แต่ Vivi บอกว่า Vivi จองหัวปลาทู คนไหนจะเอาเนื้อเนื้อก็ เรารักน้องรัก พี่ เราเขาจะกินเนื้อเราก็ไม่ว่าแต่เราขอหัว จนทุกทุกทุก Vivi ก็เลยเป็นคนใจจนทุกวันนี้ขนาดกินปลานี่มีแต่คนเอาหัวให้ Vivi ไม่เคยมีใครเอาเนื้อให้ ผู้เสียสละ ด้วยใจมีจนแก่ปานนี้อีกพูดเรื่องเก่ามาเล่าอีกที จนแก่ปานนี้ก็ยังเวลากลับบ้านเนี่ย พี่สาวเขาก็จะเอา เวลาทำปลานึ่งปลาทอดปลาตอนนี้ ถ้าอยู่เมืองนอกอยู่คนเดียว กินทุกอย่างกำลังจะอ้วน เขาก็ยังเอาให้แต่หัว <laughs> นึกนั่นแหละก็คือลูก10 คนลูก6 คนพ่อแม่ ท่านยังเลี้ยงเราได้นะคะ ความหมายของ Vivi ว่า ทุกวันนี้ กินมีพร้อมทุกอย่าง แต่บางคนมีพร้อมทุกอย่างก็ อย่าลืม ดูแลท่านนะคะ เราจะได้บุญกุศลหนุนนำ ให้เราเป็น คนดีของสังคมก็พอแล้วล่ะค่ะ คิดดีทำดีเป็นคนดีของสังคมไม่เดือดร้อนใครค่ะ แค่นี้ก็ ดีใจมากแล้วค่ะ สาธุ นะคะ ส่ง แล้วอีกหนึ่งวันลุ้นๆบางคน นะคะ เราก็ทำ ชีวิตตามปกติเรานะคะ คิดว่า นะคะ คิดว่า เราก็ไม่ เนาะ คิดว่าอันนี้ย้อนส่งกำลังใจให้ลุงป้า คิดว่าศาลท่านคงเมตตาเราเพราะความจริงก็คือความจริง ก็คอยดูนะคะเพื่อนๆ วันนี้วันครอบครัวรักครอบครัวให้มากๆ รักตัวเอง เรารักลุงป้าแล้วก็ช่วยได้ตามที่เราส่งกำลังใจ นะคะ อย่าลืมรัก ครอบครัว ท่านให้ เยอะๆ คิดดีทำดีรักครอบครัวพ่อแม่ดูแลท่านนะคะ บารมี อันนี้เวลาตื่นขึ้นมามาอ่าน วิทยาทาน หลวงตามหาบัว นะคะ ท่านก็จะ เมตตาธรรมให้ลูกได้ รับคำสอนของหลวงตามหาบัว สาธุขอให้ลูกจง อันนี้คือบางใครที่สร้างกรรมก็สร้างรู้จักสร้างบุญบารมีนะคะ อย่าสร้างกรรมเวรเลย สาธุ ขออโหสิกรรม อย่าด่ากันเลย <laughs> เพราะว่าด่ามา Vivi ไม่รับ Vivi ไม่เคยด่าใคร เราไม่รับ มีน้อยเรามี5 บาท พ่อแม่สอนมี5 บาท แบ่งให้เพื่อน เจียดนิดๆหน่อยๆให้เพื่อน ก็ถือว่าเราทำบุญกับคนนี้มหาศาล เราก็ได้บุญ มียกตัวอย่างมีเงิน5 บาท แบ่งให้กับสังคม1 บาท เก็บไว้2 บาท เราก็กิน2 บาทนะคะ ก็ถือว่าเราได้บุญกุศลแล้ว เรามีนิดๆหน่อยๆเราก็เจียดให้เพื่อนนะคะ สาธุบุญ ผลบุญส่งให้ลูก ได้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองครอบครัว แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนี้แหละ สิ่งสำคัญนะคะ สาธุ